สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาชมสวนเกษตรผสมผสานของคุณพ่อกำนันสมชาย หม่องคำเหล็กนะคะ เป็นอันนี้คุณนายกำนันนะคะ แม่นางหม่องคำเหล็กนะคะ ภรรยาของเพิ่น ดูคักสองเฒ่าเนี่ย แล้วเดี๋ยวเฮามาทำความรู้จักกับคุณพ่อกำนันเนี่ย นี่คุณพ่อสมชาย หม่องคำเหล็กค่ะ เป็นกำนันตำบลกุดสะเทียนนะคะเนาะ เพิ่นได้เฮ็ดเกษตรผสมผสาน เพิ่นสิเปิดเป็นสถานที่แหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรเนาะ เฮามาศึกษาได้ เพิ่นเปิดปลูกพืชเรือนยอดนะคะ ตรงนี้การปลูกพืชลดหลั่นกันลงไปนะคะ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็มีพวกชะอม น้อยหน่า ผักหวาน อะไรประมาณนี้เนาะ ปลูกหลาย มะละกอหยังปลูกหลาย อันนี้บักม่วงค่ะ มหาชนก ลาวบอกว่าปลูกแค่ปีเดียวได้สามารถเก็บผลผลิตได้ค่ะพี่น้อง อันนี้น้ำดอกไม้สีทองว่าซั่น ดกคักต้นน้อยๆ เฮ็ดบาปมันกะด้อกะเดี้ย ยายนางก็เลย อันนี้น้ำดอกไม้สีม่วงค่ะ มันดกหลาย บ่ ต้นน้อยหลายตั้งขี้ดินอยู่ เบิ่ง อันนี้มะนาว ลาวบอกว่าลาวขยายพันธุ์เองโดยการควบแน่นว่าซั่น เบิ่งบรรยากาศรอบๆ สวนลาว อันนี้พื้นที่สำหรับเตรียมทำนาแล้ว ตกกล้าแล้ว พ่อใหญ่กำนันน่ะ อันนี้โรงเพาะชำของเพิ่นค่ะ ชำทุกอย่าง มีทุกอย่างนะคะ ผู้ใดสนใจมาติดต่อลาวได้เลย มีพันธุ์ไม้ต่างๆ นะ อันนี้การควบแน่นว่าซั่น อันนี้เป็นสวนผักหวานว่าซั่น ที่ดำๆ นั้นเป็นสแลนครอบผักหวานไว้ค่ะ ต้องมีไม้พี่เลี้ยง ลาวบอก